ทุกคนมันมาแล้วจิบิที่ผมอยากได้ Pristic Spirit Blossom Yone โอ้โห ตัวนี้บอกเลยโคตรสวย วันนี้ผมจะควักตังค์ไปหมุนให้รู้แล้วรู้รอด ว่ามันจะไปจบที่กี่บาทคอยดู เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าในตู้นี้เนี่ยมันมีอะไรมาใหม่บ้าง นอกจากโยเนะแล้วเนี่ย มันก็จะยังมีคินเดรดแล้วก็ซินดรานะครับ แล้วยังมีสนามสุดสวยอีก Spirit Blossom Arena นะ เดี๋ยวเราไปหมุนกันเลย ตอนนี้นะ RP ของผมนะ
430,554 RP
และเดี๋ยวพอเราหมุนเสร็จเรามาดูกันว่าเราจะจบกันที่กี่บาท ไปก่อนเลยฮะ ยังได้รูปโปรไฟล์นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเว้ย Spirit Blossom พันเหมยนะครับ Silver Wing เอ้ย ได้อะไรพันเหมย Silver Wing ล่าง 2 กดทีละ 100 ครั้ง ต้องได้บ้างเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีทองมาเฮ้ยได้เซตได้เซตทุกคนเฮ้ยมาเฮ้ยอะไรอะทำไมได้แต่เศษอะครั้งที่ 3 นะ 20,000 RP ครั้งที่ 3 นะปึ้งยังไม่ได้ ยังไม่ได้เฮ้ยมันค้างมันค้างมันมาแสงสีทองมันมาคินเด็ดมาโอ้โหอย่างน้อยได้คินเด็ดแล้วเว้ยไปอะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าตอนนี้ผมได้ 2,500 เศษเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมแลกเลยแล้วกัน มาแล้วฮะโยเนะฮะแสงสีทองโคตรสวยโคตรสวยโคตรสวยจริงๆ Pristic Spirit Blossom Yone เดี๋ยวผมพาไปดูท่าของน้องหน่อยนี่ครับน้องโยเนะของเรานะครับมันก็จะมีทั้งหมด 4 ท่าอ่ะและเอฟเฟกต์อลังการอันนี้ที่ผมชอบมากเลยนะครับเอฟเฟกต์โจมตีสุดพิเศษหรือบูมนั่นเองนะเอฟเฟกต์กำจัดคู่แข่งครับ cutscene นะครับเราใช้ไปทั้งหมด 230,000 RP นะครับในราคาไม่ถึงหมื่นเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มค่าแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมีซินราแล้วก็มีสนามอยู่แล้วด้วยใครที่ยังไม่มีเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้มากกว่านี้ก็ได้ใครอยากได้แบบผมนะครับก็ไปดาวน์โหลดเกม Golden Spatula กันแล้วก็มาหมุนกันได้นะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ